ไปหาบกกเนี่ยตยวายไม่ยุ่เกี่ยวนี่บาดตาปล้มีนาบนี้พี่ต้องกูเเนนี้วันนี้ไม่เห็นไว่ก็บานเท่านี้เนี่ยคอยี่นั่เนี่ย่าจะคอเดียเาว่าเขไทยเเดี้ยวเดตวเขาเดียก็เอมเี้ย่าเคนเห็นเนาะนเห็นี่แอนะเายายเาดลมอว่ตงแ่เห็นคนี้อ ที่คอนเสิร์ตกับพี่คดอุ้ยอย่ากังไปหาให้ขอเสียงคนเวทีหน่อยอยากคเดี๋ยวไปควงคุณแม่อันคำจะควงเวทีคอนเสิร์ตเลยครับสุดยอดเลยเยี่ยมมดูลัมนเดอบอกไปกับเพืเอน Holy moly, moly, moly มึง s u b s c r i b ก่อนกิ่ลาหัล้วงก่อนนะฮะตอนนี้มันเป็นบิ๊กโอ๊กสมกับจัตาจสาวสน้อยกินข้ามเอาข้ามไซอะสาว้าไสบะโอกลืบข้าว่าสาสน้อยบิ๊ีโอกอยๆอีบิ๊กโกสอย